ทางกระทรวงพม.เองนะครับก็ได้ขับเคลื่อนงานวันสตรีสากลแนวคิดก็คือเสริมพลังสตรีและเด็กหญิงขจัดความยากจนสู่ความเท่าเทียมทางเพศครับ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดงานวันสตรีสากลนะครับเพื่อสนับสนุนทุกภาคส่วนในสังคมร่วมขับเคลื่อนให้ทุกคนทุกเพศทุกวัย มีความเคารพมีความเท่าเทียมระหว่างเพศและเปิดโอกาสให้สตรีเข้ามามีส่วนร่วมและก็มีบทบาทในการพัฒนาสังคมลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในทุกมิติครับเริ่มต้นจากครอบครัวที่อบอุ่นเข้มแข็งก่อนนะครับซึ่งที่ผ่านมากระทรวงพม.ส่งเสริมนโยบายด้านการเสริมพลังผู้หญิงและเด็กหญิงนะครับลดความเหลื่อมล้ำยกระดับการพัฒนาสตรีผ่านหลายโครงการเลยไม่ว่าจะเป็นการผลักดันให้หน่วยงานภาครัฐจัดทำงบประมาณที่ให้คำนึงถึงมิติเพศสภาวะด้วยนะครับ การส่งเสริมการลาของสามีมาตรการขยายวันลาคลอดของแม่นะครับแล้วก็มาตรการการขยายบริการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและสถานรับเลี้ยงเด็กรวมถึงการพัฒนากลไกเพื่อขจัดความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กหญิงในทุกรูปแบบเลย งานวันสตรีสากลปีนี้ครับจัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับสตรีดีเด่นในสาขาต่างๆรวมถึงบุคคลและหน่วยงานองค์กรที่ทำงานด้านสตรีจากทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของสตรีที่มีบทบาทและก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนสังคมประเทศชาติให้เกิดความเสมอภาคเท่าเทียมพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในทุกมิตินะครับ ส่วนทางด้านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับนายไพโรจน์โชติกเสถียรเป็นประธานมอบรางวัลสตรีทำงานดีเด่น เนื่องในวันสตรีสากลเพื่อยกย่อง 31 สตรีที่เป็นต้นแบบสร้างสรรค์งานที่มีคุณค่าพัฒนาศักยภาพตนเองอยู่อย่างเสมอนะครับและเท่าเทียมนำไปสู่การขับเคลื่อนสวัสดิการแรงงานในการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและประเทศชาติอย่างยั่งยืนครับปัจจุบันประเทศไทยท่านผู้ชมครับมีผู้หญิง อยู่ในตลาดแรงงานเนี่ยมากกว่า 18 ล้านคนนะครับ สำหรับในปีนี้ก็มีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสตรีทำงานดีเด่นทั้งหมด 31 คนจาก 8 ประเภทรางวัลอย่างเช่นสตรีนักบริหารดีเด่นนะครับ ได้แก่แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครรางวัลศิลปินสตรีดีเด่นคือนางสาวแอนโทเนียโพซิลเป็นต้นนะครับ ส่วนทางด้านตำรวจเองเนี่ยนะครับทางพันตำรวจเอกหญิงฉันฉายรัตนพานิชรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็เปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแสดงความชื่นชมแล้วก็ยินดีกับตำรวจหญิง 4 นายนะครับ 4 นายนี้มีผลการปฏิบัติงานและความประพฤติยอดเยี่ยมเป็นตำรวจหญิงที่ได้หน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างเต็มความสามารถควรค่าแก่การยกย่องนะครับทำให้ได้รับรางวัลสตรีดีเด่นเนื่องในวันสตรีสากลปีนี้มีตำรวจหญิงที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นสตรีดีเด่น 4 นาย จาก2ด้านนะครับคือด้านสตรีดีเด่นในการส่งเสริมความมั่นคงของประเทศคือดาบตำรวจหญิงจุฑาภรณ์เคียนเขาผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ปฏิบัติหน้าที่คือท่านนี้เนี่ยเป็นครูผู้สอนอยู่ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยางโพรงนะฮะที่อำเภอไชยาสุราษฎร์ธานี และอีกด้านหนึ่งคือสตรีดีเด่นในด้านพนักงานสอบสวนหญิงดีเด่นซึ่งก็มีพนักงานสอบสวนหญิงได้รับรางวัลนี้ทั้งหมด3นายนะครับโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ชื่นชมตำรวจหญิงทั้ง4นายขอบคุณในความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และส่งกำลังใจไปยังตำรวจหญิงทุกนายทั่วประเทศขอให้ร่วมกันเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติงานในหน้าที่ของตำรวจเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนต่อไปครับแสดงความยินดีกับทั้ง4ท่านด้วยนะครับ
ค่ะ